ถ้าคุณน้ำพร สร้าง ที่สามเดือนห้าปีสองพันสิบสาม อ่ะทักทายสบายดีนะทุกคน ตอนนี้ค่อยอยู่เขตบ้านกกต้องนะ อ่า วันนี้ค่อยสิพาทุกคนมาเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่เนาะเพราะว่าสถานที่นี้ก็ตามคำคำเนาะตามคำบอกเล่าหลายๆคนก็ น่าสนใจทุกคนนะ เพราะว่า แต่ก่อนสมัยตั้งแต่สมัยข่าวฝรั่งเนาะมันสิมีสถานที่แห่งหนึ่งเป็นถ้ำทุกคน แต่ว่ากองค่อยสิสู้มาทุกคนบ่เห็น สิให้ทุกคนเบิ่งเนาะจุดที่เราสิไปขึ้นมื้อนี้แต่ว่า ก็ยังบ่การันตีเนาะว่าสิได้ขึ้นบ่หรือว่าบ่ได้ขึ้นทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะทุกคน เพราะว่าเขตนี้ก็แม่นว่าอาชีพหลักของเขาเจ้าก็แม่นว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ แต่ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ก็แม่นว่า เขาเจ้าก็สิแม่นเก็บกู้เนาะอ่าเก็บกู้ผลผลิตนั่นก็คือมันสำปะหลังทุกคน ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ว่าเกิดขึ้นใหม่เนาะ ในเขตบ้าน ในช่วงนี้ก็สิเงียบๆแน่ทุกคนเพราะว่าชาวบ้านเขาออกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เออ สิเหลือแต่เล็กๆเด็กน้อยที่ว่าบ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปไส ส่วนผู้ใหญ่ก็แม่นว่า เขาออกไปชัวไปสวนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ เขากำลังเก็บกู้หรือว่าเก็บเกี่ยวมันทุกคน อันนี้ก็สิเป็นสวนผักของชาวบ้านนะทุกคนเพราะว่าทุกๆหลังคาบ้าน เอ่อเขาเจ้าสิปลูกเนาะปลูกเพื่อไว้แก้หรือว่าไว้กินในครอบครัวเนาะ เพราะว่าหนึ่งมาเขาเจ้าอยู่แม่นว่าห่างไกลตลาดเนาะทุกคน หรือว่าห่างไกลตัวเมืองเขาเจ้าจึงว่าอาศัย ปลูกพืชหรือว่าปลูกผักเนาะ เอ่อเพื่อได้อยู่ได้กิน ในแต่ละวันทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านทุกคน โอ้อันนี้ซีเมนต์ว่าบ่อน้ำนะทุกคน บ่อชาวบ้านนี่เขาต้องได้ใช้น้ำบ่อนะทุกคน คุณสังเกตเบิ่ง คือว่าซ่องบ่เห็นทางในเนาะเพราะว่ามันมืดเพิ่นได้ปกสังกะสีไว้ แต่ละแต่ละหลังคาบ้านก็เจ้าสิมีบ่อน้ำไว้ใช้เนาะเออเพราะว่า จากบ้านนี้อันกับสายน้ำที่ อันนั้นเลยมันสิห่างไกลกันทุกคน เจ้าจึงว่าได้มีบ่อน้ำเป็นของตัวเองเนาะประจำบ้าน อันนี้เราอีกเรื่องวิถีชีวิตทุกคนเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนาะ ความเจริญเข้ามาแทนที่ เอ่อเข้ามาแทนที่ แล้วก็ความ ที่ว่า ในปัจจุบันเนาะ ภาพบรรยากาศในปัจจุบันก็เริ่มสีห่างหายไปทุกคนเพราะว่า เนื่องจากว่าแต่ก่อนเป็นบ้านไม้เนาะบ้านไม้บ้านอย่างแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็สิเริ่มมีบ้านปูน เอ่อบ้านซีเมนต์เนาะ ตามกำลังทรัพย์แต่ละคนเนาะบางคนมีเงินก็เขาก็สิ เอ่อ เฮ็ดบ้านปูนเนาะ บางคนบ่มีเงินได้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นบ้านไม้ทุกคน อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิถีชีวิต หรือว่าความแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันทุกคน อันนี้เป็นคอกไก่นะทุกคน ที่ว่าชาวบ้าน ทุกๆหลังคาเนาะก็เจ้าสิว่าปลูกผักเลี้ยงสัตว์บางคนก็สิเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะ อันนี้ก็สิแม่นคอกไก่ ส่วนหลายสิแม่นว่า เป็ดเป็ดกับไก่เนาะหลายทุกคน ตามที่ค่อยสังเกต อันนี้ก็สิเป็นกองพื้น กองพื้นที่ชาวบ้านไปเก็บมาไว้ใช้เนาะ เออนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ถือว่าสะดวกสบายทุกคนนะ เออเพราะว่าอยู่ในชนบทนี่ ถือว่า รายใช้รายจ่ายสิน้อยได้ทุกคนแตกต่างกันกับคนอยู่ในเมืองทุกคน ถ้าในเมืองนี่บางคนเขาก็สิใช้เตาแก๊สเนาะ หรือว่าซื้อถ่าน กระสอบหนึ่งก็สามสี่สิบพันทุกคนแต่ว่าก็จะไปหาเก็บไม้เก่าน้ำป่าน้ำหยัง มาดักถือว่าลดรายจ่ายไปทุกคน ทุกคนสังเกตหมู่บ้านกับเจ้านี่ที่ล้อมรอบอยู่ภูผาได้ทุกคน ถือว่าความอุดมสมบูรณ์หลาย แม่นว่าคนบ้านนี่แม่นอยู่ใจกลางนะ รอบๆสิแม่นเป็นภูเป็นผาหมดทุกคน สังเกตทุกคนโอ้งามถ้าเป็นหน้าพ้นนี้ให้งามกว่านี้อันนี้แต่ว่าเป็นหน้าแล้งเนาะ คุณสังเกต เอ่อลูกคูลูกผาผู้สายนี่สิแม่นว่าโตกับสายผู้หลวงนะทุกคนนะ ที่ว่าพูดจนฮอดชายแดนเวียดนามเนาะคนพูด พูดแหละ นี่สิพาทุกคนเข้าเลาะในบ้านอีกทุกคน อ่ะทุกคนสิพาทุกคนไปเบิ่งอีกหนึ่งจุดเนาะถือว่าบ้านนี้นี่พิเศษเลยทุกคนนะพิเศษกว่าทุกๆบ้านเนาะที่ว่าค่อยเคยไปเออนั่นก็คือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศว่าสิเป็นคนไทยบ่หรือหรือว่าต่างประเทศเนาะคำว่าต่างประเทศหลายๆประเทศมาเที่ยวสามารถพักได้ทุกคนสิพาทุกคนไปเบิ่งก่อนเพราะว่ามีสถานที่พักรับรองเนาะรับรองแขกต่างประเทศหรือว่าแขกภายในมาเที่ยวมาชมหมู่บ้านเพิ่นก็มีบางพักบางเช่าให้ทุกคนนะสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็สิ่งที่ค่อยเว้าเนาะนั่นก็คือเฮือนพักหรือว่าเฮือนรับห้องเนาะอ่าเฮือนรับห้องแขกที่ว่าต่างประเทศหรือว่าคนที่ว่ามาแต่ทางไกลเนาะที่ว่ามาลิ้นมาเที่ยวเขตบ้านเพิ่นก็สิมีเฮือนพักรับห้องให้เฉพาะต่างประเทศเนาะตามที่ค่อยเคยไปลิ้นแม่นว่าบางบ้านก็สิแม่นว่าสิบ่อนุญาตได้ทุกคนนะสิบ่อนุญาตให้ทุกเอ่อชาวต่างประเทศนี่พักได้อาศัยได้ทุกคนนอกจากว่าต้องได้เช่าบ้านพักหรือว่าห้องเช่าจึงจะพักได้ทุกคนแต่ว่าบ้านนี้พิเศษได้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นภาพหรือว่าเฮือนพักเนาะหรือว่าเฮือนรับห้องทุกคนก็จะเป็นบ้านไม้เนาะทุกคนเป็นบ้านไม้อ่าครึ่งกึ่งเก่ากึ่งใหม่เนาะผสมผสานกันสิเป็นเฮือนสมัยโบราณแล้วก็ประกอบกับสมัยใหม่เนาะทุกคนนั่นก็คือสิเป็นเสาดินทุกคนสังเกตเนาะทุกคนสิเป็นเอ่อเสานี่สิเป็นเสาดินนะแต่ว่าบ้านนี่สิเป็นบ้านไม้แล้วก็มุงสังกะสีทุกคนที่ว่าเป็นบ้านที่ว่าเพิ่นสร้างไว้เพื่อรับรองแขกทุกคนส่วนทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำนะทุกคนเป็นห้องน้ำเป็นห้องดินทุกคนตามคำบอกเล่าเนาะที่ว่าสอบถามชาวบ้านเนาะเพิ่นว่าว่าตั้งแต่โควิดเข้ามาเนาะระยะ สามสี่ ปีบ่หรือว่า สี่ห้า ปีเนาะถือว่าบ้านที่ว่าบ่ได้บรบัดเนาะหรือว่าบ่ได้รักษาเอ่อมันก็เกิดมีการผุพังเนาะหรือว่าเป่เพเนาะแต่ว่าก็ยังพักอาศัยได้ทุกคนเพราะว่าผุพังบางส่วนหรือว่าเล็กน้อยเนาะทุกคนแต่ว่าพักอาศัยได้แล้วเพิ่นก็ว่าว่าก็สิมีการซ่อมแซมหรือว่าซ่อมแปลงเติมเนาะเพื่อว่าให้มันงดงามหรือว่าให้คืนสภาพมาคือเก่าเนาะเพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ว่ามาเยี่ยมมายามโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศทุกคน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าผู้ภาคเนาะนั่นก็คือบันได แล้วก็สังกะสีที่ว่า เป็นเสียทางหน้าเนาะเสียทางหน้า สังกะสีนี่แม่นว่าลมพายุมาทุกคน ลมพายุมาก็เลยเลิกออกนี่เนาะพัดสังกะสีออก แต่ว่าภาคส่วนทางในที่ว่าห้องพักแล้วแม่นว่า นอนได้ทุกคน แต่ว่าตามโครงการที่ว่าเพิ่นเบาเนาะตามชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นก็สิได้ซ่อมแซมคืนเนาะ เพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมมายามโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศทุกคน นี่เพิ่นกำลังบูรบัด เนาะ กรุณาปลดเกิบของท่าน อันนั้นสิเป็นเรื่องเล้าเข้าทุกคน เล้าเข้าหรือว่าลุงเข้าเนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็สิเป็นเพิ่นเอิ้นลุงเข้า เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาแล้วก็เข้าเพิ่นก็สิมาเก็บไว้นี่ทุกคน เป็นลุงเก็บเข้าเล้าเข้าทุกคน โอ้ทุกคนสังเกตเนาะหมู่บ้านคือว่า เขาเจ้าดูมั่นเลยนะทุกคน ทุกๆหลังคาสิมีสวนเกษตรหรือว่าสวนผักของเจ้าของนี่ทุกคน อันนี้ก็เพิ่นสิปลูกสาลีเนาะในกะหล่ำปีทุกคน สาลีก็มีผักบุ้งสลัดเนาะ ทั้งพริกซีแม่นว่าเป็นมะเขือทุกคนเบี้ยมะเขือมะเขือ เอ่อมะเขือเบี้ยมะเผ็ดมะฮุ่งทุกคน ถือว่า เขาเจ้าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทุกคน ปลูกไว้เพื่อครอบครัวเนาะเพื่อแก้ครอบครัวทุกคนถือว่าลดรายจ่ายได้
มาเนี่ย อันนั้นพวกมันนะติดนะสี่สิบอ่ะไปติด
อ่าทุกคนตอนนี้ข้อยก็มาฮอดอีกหนึ่งสถานที่เนาะที่ว่า อันนี้ก็สิเป็นไฮไลท์หรือว่าจุดสำคัญเนาะของบ้านโพนตองทุกคน นั่นก็คือว่า เพิ่นเอิ้นขุนน้ำเนาะ อ่าขุนน้ำพรเนาะ เราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ทุกคน ไปทุกคนไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกัน ถ้าขุนน้ำพร สร้าง ที่สามเดือนห้าปีสองพันสิบสาม อันนี้ป้ายเนาะเพิ่นบอกเวลาเพิ่นสร้างหรือว่าเฮ็ดสถานที่ อ่าไว้ต้อนรับแขกเนาะตั้งแต่ปีสองพันสิบสามทุกคน ก็สิมีครบหมดได้มีห้องน้ำห้องในทุกคนเพราะว่า เนื่องจากว่าตามที่ว่าค่อยสอบถามชาวบ้านเนาะ ก็แม่งขี้นากหลาย ตามที่ค่อยสอบถามชาวบ้านเนาะก็เพิ่นว่าว่าตั้งแต่โควิดเนาะ เอ่อตั้งแต่โควิดมาแล้วก็ ก็เงียบเนาะ เงียบเพราะว่านักท่องเที่ยวก็บ่มาตั้งแต่แต่โควิดเกิดเข้ามาเนาะที่ว่าโควิดเข้ามาลาว แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ การรักษาหรือว่าบำรุงเนาะสถานที่ก็แม่นว่า บ่ได้เฮ็ดถือว่าลดไปทุกคน แล้วก็ตามทุกตามที่ทุกคนเห็นเนาะสถานที่ก็รกเรื้อเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญเลยทุกคนนะว่าแต่ก่อนเขาว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยบ่ขาด อาจสิมีชาวไทยบ่ชาวต่างประเทศบ่หลายๆเนาะ มาเที่ยวทุกคน ว่าสิพาเลาะเบิ่งสถานที่ก่อน <coughs> โอ้เพิ่นสิมีพระพุทธรูปได้ทุกคนนะ มีพระพุทธรูป พระพุทธรูปสององค์ทุกคนนะ เออมีพระพุทธรูปได้ทุกคนนะ เพื่อเฮ็ดไว้ รับแขกเนาะที่ว่า มาสักการะบูชมบูชาเนาะทุกคน อันนี้ก็อยู่หน้า ขุนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะทุกคน ที่ว่าที่สำคัญเนาะ ที่ว่าอยู่เขตตัวเมืองท่าแขกเนาะ ที่ว่าน่ามาเที่ยวมาชมบ่ว่าสิเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านบ่หรือว่า ทางสถานที่ธรรมชาติบ่ก็ถือว่ามีหลายๆอย่างเนาะให้เราเบิ่งให้เราชมทุกคน แต่ว่า เสียแต่ว่ายังบ่ทัน เอ่อ อันนั้นเนาะ ถือว่ายังบ่ทันซ่อมแซมหรือว่าบำรุงเนาะสถานที่ทุกคนนะเพราะว่าก็คือค่อยเว้าไปก่อนหน้าเนาะเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็แม่นว่าขาดการบำรุงหรือว่าการรักษาเนาะทุกคนถือว่าให้หกเหือจักหน่อยทุกคน แต่ว่าเส้นทางมาก็แม่นว่ามาได้ทุกคน มาสะดวกสบาย โอ้แต่ก่อนนี่ชื่อว่าครบถ้วนเลยทุกคนเป็นว่า แนวเครื่องใช้เครื่องสอยเนาะอันนี้ก็สิเป็นอ่างน้ำทุกคน อ่างน้ำที่ว่าเพิ่นดูดขึ้นมาเนาะ มากักไว้นี่ อันนี้ก็สิเป็นขุนน้ำได้ทุกคนนะ เอออันนี้เพิ่นคนเอิ้นขุนน้ำพรเนาะทุกคน โอ้ทางเทิงขึ้นไปเทิงพุ่นอีกก็ได้ทุกคนนะ สิมีอีกขุนน้ำเนาะอันนี้ ถือว่าน้ำนี่ใสทุกคนนะ ใสเห็นเห็นฮอดดินเนาะเห็นฮอดพื้นดินทุกคน คุณสังเกตน้ำ โอ้ป่าหลายเลยทุกคนนะ สังเกตในน้ำใสเย็นคักเลยทุกคน น้ำนี่ใสคักทุกคน รอบๆบริเวณนี่ก็แม่นว่าขึ้นไปแล้วพูดกับ เป็นภูเป็นหน้าผาสั้นทุกคนเลย ถือว่าวิวแถวนี้นี่งามทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นหิ้งได้ทุกคนเลยบ่แม่นว่าเป็นอย่างใด เป็นหิ้งหรือว่าเป็นห้างเนาะ เป็นห้างเนาะเขาเอิ้นห้าง เป็นห้างสำหรับชาวบ้านที่ว่าเขาเจ้ามาตึกเนาะตึกสะดุ้งในยามน้ำหลากหรือว่าน้ำหลายเนาะทุกคน เขาเจ้าก็สิมานั่งห้างแล้วก็ตึกสะดุ้งทุกคน อ่ะทุกคน ภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะมื้อนี้ ที่ว่าไปถ่ายหรือว่าไปเก็บภาพบรรยากาศ บ่ว่าสิเป็นในหมู่บ้านบ่เนาะวิถีชีวิตชาวบ้านบ่แต่ก็บ่ถ่ายบ่เต็มที่ทุกคนนะเพราะว่า โอกาสที่ว่า เฮามามันบ่บ่ตรงเนาะบ่ตรงกับชาวบ้าน เพราะเขามาตอนสายๆตอนบ่ายๆนะทุกคน แล้วก็ชาวบ้านเขาก็บ่อยู่เขาออก หัวออกสวนเขาหมดเนาะเพราะว่าฤดูนี้ก็แม่นว่าฤดูเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังทุกคน เอ่อถ้าเป็นตอนเช้าบ่หรือว่าตอนค่ำตอนแลงตอนเย็นเนาะ ก็อาจสิพบกับชาวบ้านเนาะก็ได้เบิ่งอีกมุมหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ ค่อยก็สิได้กลับแล้วทุกคนนะเออก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี สองพังไทยลาวแล้วก็พี่น้องจากต่างประเทศเนาะที่ติดตามคลิปนี้จนจบ สำหรับท่านใดที่ว่าอยากมาลิ้นมาเที่ยวหรือว่ามาชมเนาะสถานที่ ก็มาได้ทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดียวกัน เส้นทางเดียวกันก็มาทาดเมืองพรทุกคนนะ บ้านโพนตองสิแม่นว่าอยู่ อยู่บ้านสุดหมู่เนาะ กายบ้านนั้นที่ว่ามีธาตุเมืองพรนั่นเนาะกายเข้ามาในอีกเนาะ ที่ว่าบ้านนี้นั้นแม่นบ้านสุดหมู่เลยทุกคนนะ แต่ก็กายบ้านนี้ไปก็บ่มีบ้านสิมีบ้านเดียวสุดเนาะสุดตีนผาสุดแคมผาเนาะทุกคน อ่ะขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่ติดตามวิดีโอนี้คลิปนี้จนจบเนาะอ่ะ ติดตามวิดีโอเนี่ยคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย